วันนี้แสตมป์นะครับได้มีการโพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงทาง Facebook นะนะครับผมจะอ่านทุกตัวอักษรนะครับเพราะเป็นคดีสำคัญนะนะประชาชนชอบเรื่องดราม่าเรื่องใต้เตียงเรื่องชู้สาวเรื่องผัวเมียเมียหลวงเมียน้อยเนี่ยคนไทยชอบ นะใครมีเมียหลวงเมียน้อยใครไปแย่งผัวชาวบ้านก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันได้นะ ว่ามีความรู้สึกเป็นไงมันมันดีหรือเพลินดียังไงอะไรไงก็ว่ากันมาทำไมไม่หาผัวเป็นของตัวเองทำไมไม่หาเมียเป็นของตัวเองทำไมอ่าอะไรอะไรต่างๆก็นะโทรศัพท์มาได้นะครับ นะเพราะคดีชู้สาวเนี่ยจะฟ้องร้องมันต้องมีพยานหลักฐานต้องสืบก่อนนะ นะครับสืบก่อนนะครับว่าต้องมีหลักฐานอะไรนะจะชายชู้หญิงชู้เนี่ยไม่ใช่อยู่ดีไปฟ้องเขาได้นะ นะครับนะศิลปินดาราเดี๋ยวนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องชู้สาวเยอะเนื่องจากหล่อสองมีตังสามดัง สาวๆก็ชอบวิ่งเข้าหา นะจาก เอฟ ซี ก็จะกลายเป็นซาแซงนะครับหลังจากนั้นก็จะกลายเป็นเมียเป็นอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นศิลปินก็ต้องระมัดระวัง นะครับผมเองก็ทำคดีศิลปินดังๆอยู่หลายหลายเรื่องอยู่ไอ้เรื่องเมียหลวงเมียน้อยเนี่ย นะเป็นของคู่บ้านคู่เมืองของศิลปินเลย นะครับเพราะหลายๆคนก็ใจแตกเพราะเราเป็นไงหล่อดังสวย นะเอ่อพอมีแสงมีอะไรเข้ามาคนก็เข้าหาสุดท้ายก็จาก เอฟ ซี ก็กลายเป็นเมียบ้างอะไรบ้างอันนี้พูดเป็นการทั่วไปนะ เอ้าแสตมป์โพสต์โพสต์เมื่อหนึ่งชั่วโมงผมขอโทษทุกคนด้วยความเสียใจอย่างที่สุดที่ผมพูดบนเวทีในวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมา ไม่พูดไม่ครบทุกประเด็น เอ่อพูดไม่ครบทุกประเด็นก็คือการโกหกเนี่ยการพูดไม่ครบ นะหรือภาษากฎหมายเขาเรียกว่า ปกปิดความจริง นะครับปกปิดความจริงก็พูดเฉพาะบางส่วนก็คือพูดไม่ครบ ทำให้เกิดความเสียหายออกไปในวงกว้างเออเพราะว่าไปพูดบนเวที เวทีคอนเสิร์ตคนเต็มไปหมดเลยนะครับภาษากฎหมายเขาบอกการพูดลักษณะนี้คือการป่าวประกาศและย่อมเล็งเห็นผลได้ว่าจะมีการนำเสนอข่าว นะครับและจะสร้างความเสียหายในวงกว้างให้กับคนที่คุณไปพาดพิงเขา นะครับไม่ว่าคุณจะเอ่ยชื่อไม่เอ่ยชื่อแต่คนฟังแล้วรู้แล้วหมายถึงใครนะ กับทั้งตัวบุคคลและวงดนตรีต่างๆมากมายพาดพิงไปเยอะแยะ นะครอบครัว ผู้หญิงคนหนึ่ง พ่อแม่เขาแล้วก็วงดนตรีอะไรต่างๆคุณก็ไปด่าทอเขาเยอะแยะมันปากไปนะฮะ นะแสตมป์บอกว่าเป็นความผิดพลาดที่สุดของผมอ๋อยอมรับแล้วนะยอมรับความผิดพลาดหลังจากคนออกมาด่าทอกันเยอะแยะทัวร์ลงอะไรต่างๆพวกมาแฉกันก็เลยยอมรับความผิดพลาดที่สุดของผมอ๋อไม่รู้ใครร่างให้เนี่ยนะสงสัยทนายมั้ง นะทนายเขาทำคดีชู้สาวเก่งเขาก็อาจจะร่างเรื่องให้แล้วกันนะผมคิดว่าทนายคงร่างให้ที่ผมเลือกเว้นประเด็นที่เป็นสาเหตุตั้งต้นที่แท้จริงของปัญหาทั้งหมดที่หลายคนกำลังเดือดร้อนอยู่นี้นั่นคือการนอกใจภรรยาของผมเองจุกรูเอา สุดท้ายยอมรับแล้วครับนอกใจเมียครับ นะครับคนที่นอกใจเมียก็คือคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว นะครับนะ คำว่านอกใจก็คือการไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวเป็นเหตุผลในการหย่าเป็นเหตุผลในการฟ้องชู้นะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับมาตราหนึ่งร้อยอ่าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหกนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนะ อืมหนึ่งห้าหนึ่งหกนะ นะครับการนอกใจเนี่ย นะครับก็คือการไม่ซื่อสัตย์ ต่อครอบครัว นะครับนะนะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัวนะฮะ นะครับเดี๋ยวดูนะฮะ สามีหรือภรรยานะครับ นะเหตุฟ้องหย่ามาตราหนึ่งห้าหนึ่งหกกฎหมายแพ่ง นะครับนะเป็นชู้มีชู้นะนะครับ ยกย่องผู้อื่นฉันภรรยาหรือสามี นะครับเนี่ยหนึ่งห้าหนึ่งหกนะเพราะนั้นการนอกใจเมียนี่ก็เป็นเรื่องที่ร้ายแรง นะครับนะเป็นเรื่องที่ร้ายแรงนะครับก็ยอมรับแล้วครับ นอกใจเมียก็คือไม่ซื่อสัตย์ต่อเมีย ขนาดเมียตัวเองยังไม่ซื่อสัตย์เลยเพราะนั้นเนี่ย จะซื่อสัตย์ต่อ เอฟ ซี ไหมล่ะ จะซื่อสัตย์ต่อสังคมไหมจะสู้ซื่อสัตย์ต่อพี่น้องประชาชนไหมล่ะก็คิดดูแล้วกัน นะเมียที่แต่งกันมายังยังไม่ซื่อสัตย์นะอันนี้เขายอมรับเลยนะเขานอกใจภรรยานะ ข้อความต่อไปผมมีเจตนาที่จะใช้เวทีนั้นเป็นการเป็นสื่อการส่งสารไปยังบุคคลจำนวนหนึ่งอ้าวนี่เห็นเลยว่าที่ขึ้นเวทีนี่เจตนานะ ไม่ได้เมานะครับ นะบางคนบางทีเลิกกับเมียแล้วเนี่ย ยังบอกว่าเมาเซ็นหย่าไปเนี่ยแล้วยอมชดใช้เงินค่าเสียหายเป็นรายเดือนเนี่ยเพราะเมานะครับ นะญาติพี่น้องก็ยังเคยติดต่อผมเลยให้ว่าความ ก็เป็นคนดังเหมือนกันน่ะ นะเป็นพวกคนดังเนี่ยแหละ เขาบอกว่าหย่าเมียตอนเมาเนี่ยญาติพี่น้องก็เคยติดต่อมาพี่เดเนี่ยเราพอจะสู้ได้ไหมหย่าเมียตอนเมานะอันนี้เขาบอกเขาเจตนาเลยครับขึ้นเวทีคอนเสิร์ตเนี่ย เจตนาที่จะพูดเลยสื่อสารไปยังบุคคลจำนวนหนึ่งเพื่อแจ้งให้เขาทราบว่าภรรยาของผมเดือดร้อน นะครับอืมแล้วภรรยาของคุณเดือดร้อนเนี่ยเพราะใครเพราะ เพราะใครครับ ฮะ เพราะการกระทำของคุณหรือเปล่าเพราะคุณไปนอกใจเมียหรือเปล่าครับ ไปยุ่งกับหญิงอื่นหรือเปล่าครับ นะเอ่อเพราะคุณไม่ซื่อสัตย์หรือเปล่าครับแล้วเวลาคุณไปเจอผู้หญิงอื่นคุณบอกไหมว่าคุณมีเมียแล้วหรือคุณก็ไปโกหกผู้หญิงอีกคนหนึ่งอันนี้เป็นคำถามที่ผมอยากจะถามไปยังคุณแสตมป์นะ ว่าเวลาคุณเจอผู้หญิงคนใหม่ คุณไปเจอ เอฟ ซี เจอใครที่เขาสวยๆเนี่ยคุณเคยบอกไหมผมมีเมียแล้ว เออนะครับเคยบอกไหมหรือบางครั้งคุณอาจจะบอกว่าเอ้ยผมกำลังจะเลิกกับเมียแล้วเมียผมเป็นคนไม่ดีหนึ่งสองสามหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งที่สังคมอยากจะรู้ไง นะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยมีเจตนาที่ที่สื่อสารไปบอกว่าเมียผมเดือดร้อนเนี่ยแปลเป็นไทย เมียผมเดือดร้อนก็เพราะคุณหรือเปล่านะคุณนอกใจเมียหรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมก็อยากทราบเหมือนกัน และมีความกังวลจากเรื่องอะไรบ้างและแจ้งให้คนจำนวนหนึ่งทราบเกี่ยวกับผลของศาลที่แท้จริง นะอ่าอ่าก็คือผลของคำพิพากษาที่แท้จริงที่เราเข้าใจว่าถูกบิดเบือนในสังคมอยู่ขณะนี้เอา นะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่การขอโทษของคุณเนี่ยมันไม่ใช่การขอโทษนะมันเป็นการเขาเรียกให้การภาคเศษ คุณไม่ได้ยอมรับความจริงนะคุณบอกว่าเนี่ยคู่กรณีของคุณเนี่ย นะครับคือลูกความผมเนี่ยแหละครับที่กำลังจะมาแถลงข่าววันนี้นะคุณบอกเขาว่าเขาบิดเบือนข้อเท็จจริงบิดเบือนคำพิพากษาใช่หรือไม่เดี๋ยวผมอ่านแล้วฟังนะนะ นะครับ แล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยมีการบิดเบือน เท่ากับว่าคำพิพากษาคดีความต่างๆที่มีการโพสต์กันเนี่ยวงดนตรีหรือแฟนของผู้หญิงคู่กรณีคุณเนี่ย นะอ่านะครับ นะเขาบิดเบือนคำพิพากษาบิดเบือนผลของคำพิพากษาเลยครับ ผมว่าสิ่งที่เขาเอามา มานำเสนอเนี่ยผมว่าเขาเอาสำเนาคำฟ้องมาเลยนะมันชัดเจนเลยนะ มันมีรายละเอียดมาคดีละเมิดเรียกค่าทดแทนมีเรื่องชู้เรื่องอะไรต่างๆนะพฤติกรรมของคุณทั้งหมดมันอยู่ในคำพิพากษานะ มันจะบิดเบือนยังไงครับ คนที่บิดเบือนเนี่ย คือคู่กรณีที่มาหาผมหรือเปล่า หรือคนที่บิดเบือนเป็นคุณหรือเปล่าผมว่าลองคุณลองสำรวจตัวคุณเองเนี่ยนี่รู้สึกคุณไม่ได้ขอโทษนะเนี่ย เริ่มต้นเนี่ยดูเหมือนขอโทษแต่ทำไมทำมาเนี่ยคุณยังกล่าวหา นะครับ น้องจอจานแล้วก็ครอบครัวเขานี่บิดเบือนคำพิพากษานะครับทั้งๆที่คนที่เอาคำพิพากษามาเปิดเผยเนี่ยตามเพจอีซ้ออะไรต่างๆเนี่ยมันมันมันเป็นคำฟ้องคำอะไรแบบ ละเอียดเลยนะ นะครับนี่ยังไปว่าเขาอีกนะยังไม่จบนะ เอ่อจึงใช้วิธีการเล่าแบบไม่ได้ระบุชื่อตัวบุคคลอ๋อคุณไม่ระบุตัวบุคคลนะสังคมเขารู้หมดแล้วครับ หลีกเลี่ยงประเด็นที่เป็นสาเหตุที่แท้จริงอ้าวเขาไม่เรียกว่าหลีกเลี่ยงแล้วเขาเรียกว่าปกปิดความจริงหรือเปล่าครับ การที่คุณไม่ได้บอกเขาเนี่ยคุณบอกว่าเนี่ยครอบครัวของน้องจอจานใช่ไหมและท่านนายพลเนี่ยไปคุกคามคุณเนี่ย นะครับอ่านะ นะคุณบอกเนี่ยครอบครัวของท่านนายพลเนี่ยคุกคามเนี่ย นะคุกคามคุณผู้หญิงคนนี้คุกคามเนี่ย นะเอ่อเหมือนกับทำให้อ่าเหมือนว่าเมียคุณบ้าหรืออะไรต่างๆที่คุณพูดบนเวทีเนี่ยมันเป็นการใส่ร้ายใส่ความหรือเปล่าครับ นะ เออและการที่คุณไม่พูดความจริงว่า มันไม่ได้มีการคุกคามหรอกจริงๆแล้วเนี่ยคุณไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า นะครับนะคุณมีผู้หญิงกี่คนล่ะ นะภรรยาจดทะเบียนแล้วมีหญิงอื่นไหมแล้วคนที่อ้างว่าคุณคุกคามเนี่ยสรุปแล้วคุณไปยุ่งกับเขาหรือเปล่าไปมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเขาหรือเปล่าทำไมคุณปกปิดไว้ทำไมทั้งๆเป็นเรื่องสำคัญไง มันก็ทำให้ครอบครัวผู้หญิงเขาเสียหายหรือเปล่า นะเรามีมีเมียอยู่แล้วไปยุ่งกับหญิงอื่น คุณคิดว่าพ่อแม่เขาจะรู้สึกยังไงไปยุ่งกับลูกเขา นะท่านนายพลจะรู้สึกยังไงถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีลูกสาวเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งมีเมียอยู่แล้วมายุ่งกับลูกสาวเขาเนี่ยคุณคิดว่าคุณพ่อเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะเสียใจไหมเจ็บช้ำน้ำใจไหม และยิ่งเขาเป็นนายทหารเนี่ยคุณคิดว่าเขารู้สึกยังไงนะครับโกรธไหม เออโกรธไหม หรืออย่างไรคุณใจเขาใจเราเนี่ยเวลาคุณพูดเนี่ย แล้วคุณไปพูดว่ามีการคุกคามจากครอบครัวของผู้หญิง น้องจอจานเนี่ยท่านนายพลไปคุกคามจริงๆแล้วทำไปทำมาแล้วกลายเป็นว่า คุณไปมีความสัมพันธ์กับหญิงอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้นะ เพราะสถานการณ์ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนเหมือนว่าคุณไปมีผู้หญิงหลายคนหรือเปล่านะผมก็อยากจะทราบนะว่าคุณจะยอมรับความจริงอะไรบ้างไหมเนี่ยเนี่ยมันมันไม่ใช่การยอมรับ มันเป็นการให้การภาคเศษและต่อสู้คดีแล้วก็ยัง เนี่ยยังพาดพิงในทางลบไปยังครอบครัวของลูกสาวในพลหรือเปล่า ผมแค่สงสัยนะ นะ นะ นะครับแต่สิ่งที่ผมนะเนี่ยนะเนี่ยเขาเขาโพสต์ต่อไปสิ่งที่ผมคิดน้อยเกินไป นะครับคิดน้อยเกินไปหรือว่าวางแผนมาอย่างดีก่อนที่จะพูดบนเวที จะอ้างว่ารู้เท่าไม่ถึงการเลยครับคุณแสตมป์คุณอายุเท่าไหร่ครับคุณแสตมป์ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคุณอายุสี่สิบสามหรือเปล่า นะครับคุณอายุเท่าไหร่ครับนะสี่สิบสามหรือสี่สิบกว่านะผมว่าคุณจะอ้างว่าอ่าอะไรนี้ คุณคิดน้อยเกินไปนะผมว่าคุณวางแผนมาอย่างดีนะ นะครับนะคุณขึ้นเวทีเลยนะ นะครับผมเชื่อว่าคุณวางแผนมาอย่างดีผมไม่เชื่อว่าคุณคิดน้อยเกินไปนะ แล้วคุณก็บอกว่า เอ่อเป็นความเอ่อเป็นความผิดพลาดที่สุดก็คือผมไม่ได้คิดไปถึงเลยว่าจะมีคนขุดคุยมาเปิดเผยในที่สาธารณะอ๋อคาดไม่ถึง อ๋อ คาดไม่ถึงว่าจะมีคนขุดคุยมาเปิดเผยสาธารณะอืมคุณไม่คิด ว่าเขาจะเปิดแผลเก่าๆของคุณผลงานวีรกรรมที่ผ่านมาของคุณอ๋อ คาดไม่ถึงไม่คิดเลยว่า พูดไปแบบนี้แล้วเนี่ยจะมีคนไปขุด <laughs> นะครับนะนะครับนะนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ ไม่คาดไม่คิดเลยว่าจะไปขุดตัวละครที่ผมเล่าไปว่าจะเป็นใครบ้างในชีวิตจริงจนมีคนเดือดร้อนเป็นวงกว้างได้ขนาดนี้แล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง อ่าคุณอย่าลืมนะคุณเป็นบุคคลสาธารณะนะแล้วคุณไปพูดพาดพิงบุคคลอื่นเขาก็ต้องขุดธรรมดาและตัวเนี้ยเขาก็เดือดร้อนแล้วคุณจะรับผิดชอบยังไง นะครับเนี่ยมันเดือดร้อนไปหมดอ่ะคนอื่นไม่เกี่ยวข้องคุณก็ไปเล่นครับอย่างเช่นเนี่ยวงวงดนตรีอะไรทิลลี่เบิร์ดเนี่ยคุณไปเล่นเขา นะไปพาดพิงเขาจนเขาได้รับความเสียหายแล้วคุณจะรับผิดชอบไงหรือแค่โพสต์ขอโทษแล้วจบ อย่างนั้นหรือ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยหรือไงนะเนี่ยแล้วก็บอกผมขอโทษน้องๆวงทิลลี่เบิร์ด เติร์ดบิลลี่ไมโครและทีมงานที่ทำให้พวกเขาเดือดร้อนมาอย่างยาวนานอ๋อ โอ้นี่แสดงว่าคุณทำความเสียหายเขามานานแล้ว นะจากปัญหาที่ผมสร้างขึ้นมาเองในครอบครัวอ้าว ทำไปทำมาก็กลับมาเนี่ยตัวคุณเองและทำให้พวกเขาถูกเข้าใจผิดอย่างใหญ่หลวงผมขอโทษน้องจริงๆครับสิ่งที่เราสู้รบกันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าผมซื่อสัตย์ต่อภรรยาผมตั้งแต่ต้นเนี่ยวนไปวนมาสุดท้ายแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องจากการนอกใจเมียของคุณหรือเปล่าเนี่ยผมอ่านทีละบรรทัดเลยนะ ผมขอโทษคุณโอมค็อกเทลที่มีการพูดพิงที่มีการพาดพิงถึงในเรื่องเล่าของผม จนพลาดวันสำคัญในชีวิตไปอืมโอ้นี่เป็นเรื่องโอ้นี่คุณไปพาดพิงบุคคลอื่นเยอะแยะมากมายเนี่ยจะรับผิดชอบไหว ผมขอโทษนักร้องนักดนตรีทุกคนที่ใครก็ตามทีมงาน อะไรเนี่ยโบกี้ไลออนวิวโทนี่วงมูฟวิ่งแอนคัทวงมีนพี่เจี๊ยบ เลิฟและทุกๆคนที่ติดร่างแหไปจากการเล่าเรื่องของผม นะการเล่าเรื่องของคุณเนี่ยและทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ย นะคุณมีความรับผิดชอบต่อสังคมยังไงหรือแค่ขอโทษจบไป ฮะ ผมก็ไม่รู้นะ นะครับผมไม่รู้เหมือนกัน ผมขอโทษคู่กรณีของผมและภรรยา และครอบครัวของพวกเขาอ๋อขอโทษเขานะ ผมยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับจอจานในอดีตจริงและได้จบไปแล้วนี่นะคุณไม่เคยบอกเลยคุณแต่บอกได้ว่าพวกเขาลูกนายพลนายพลมาคุกคามคุณนะแต่คุณไม่ได้พูดความจริงซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรงด้วย นะเอ่อคุณไปโกไปโกหกน้องจอจานหรือเปล่า นะไปพูดยังไงเขาถึงไปมีความสัมพันธ์อะไรกับคุณน่ะ ไปบอกความจริงหรือเปล่าบอกว่าคุณเลิกกับเมียหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นะครับ นะและผมได้ละเว้นประเด็นนี้ไว้ในเรื่องเล่าจนคนเข้าใจผิดคุณตั้งใจปกปิดแล้วมั้ง เอาใจช่วยผม ในเรื่องที่ผมบิดเบือนว่าจอจานเป็นเพียงแฟนคลับที่ตามมา <laughs> สุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณพูดทั้งหมดคือการโกหกหรือเปล่า นะใครจะสนับสนุนผลงานคุณต่อไปหรือไม่ผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ประเด็นสำคัญครับ เรื่องการคุกคามและข่มขู่ด้วยคดีทางการเมืองนี่นะนี่คือนะผมยังยังยืนยันว่าเคยเกิดขึ้นจริงนะนี่ยังยังยังไปกล่าวหาทางฝ่ายนายพลนะ นะครับยังยังไม่จบสิ้นนะ ยังไปบอกว่าเขาคุกคามข่มขู่ด้วยคดีทางการเมืองผมยังยืนยันว่าเคยเกิดขึ้นจริงเอ้านี่ยังใส่ร้ายเขาอยู่นะ หากแต่ปัจจุบันได้หยุดลงไปแล้ว และผมได้เล่าเรื่องเหล่านี้ให้หน่วยงานต่างๆมาคุ้มครองดูแลเอา นะ อ๋อยัง นะมีคดีทางการเมืองอะไรต่างๆแล้วยังเอาหน่วยงานต่างๆมาดูแลด้วยล่ะเรื่องคดีความ ผมฟ้องแก๊ปกับจอจานในคดีร่วมกันหมิ่นประมาทแยกเป็นแพ่งและอาญารวมสามคดี ผมถอนฟ้องให้ทั้งหมดเนื่องจากถูกข่มขู่ด้วยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเอา เอาเป็นว่าไอ้ที่คุณถอนฟ้องนี่คุณไม่ได้สำนึกในสิ่งที่คุณทำ หรือมีคุณมีส่วนในการกระทำหรือเปล่า ที่คุณถอนฟ้องนี่เพราะอะไร นะคุณบอกว่าโดนข่มขู่ด้วยมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง อ่ะอ๋อกลัวติดคุกก็เลยถอนให้อย่างนั้นใช่ไหมก็แสดงว่าคุณมีการกระทำ อ่าอันเป็นการเข้าข่ายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือเปล่าครับ ฮะคุณคุณได้กระทำหรือเปล่าครับ คุณได้มีการหมิ่นสถาบันไหมถ้าคุณไม่ได้หมิ่นแล้วคุณจะกลัวอะไรนะ ถ้าคุณไม่มีการกระทำเนี่ยเขาจะขู่คุณได้ไหม การข่มขู่ว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับคุณมีทนายตั้งหลายคนนะทนายปากดีๆหลายคนเนี่ยคุณไปดูนะครับ การข่มขู่ว่าจะใช้สิทธิตามกฎหมายจะดำเนินคดีกับบุคคลซึ่ง หมิ่นสถาบันเนี่ยไม่เรียกว่าการข่มขู่นะ เขาเขาเรียกว่าการใช้สิทธิตามปกตินิยม นะครับเข้าใจนะ เออนะทนายคุณปากดีๆหลายคนนะทำไมไม่ออกมาชี้แจงนะเขาไม่เรียกว่าการข่มขู่นะครับ นะการข่มขู่ว่าจะใช้สิทธิ์จะดำเนินคดีกับคนที่หมิ่นสถาบันนะ นะครับถ้าคุณไม่ได้หมิ่นสถาบันคุณจะกลัวอะไรครับผมอยากถามคุณไปเลยครับแสตมป์ คุณหมิ่นสถาบันหรือเปล่า นะครับถ้าคุณไม่ได้หมิ่นสถาบันคุณจะกลัวอะไรล่ะ ฮะกลัวอะไรครับ เออนะฮะ นะฮะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าการขู่ว่าจะใช้สิทธิตามปกตินิยมไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ นะครับมาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้เลยนะครับ นะครับนะ นะครับนะ เพราะฉะนั้นถามที่ว่าคุณได้หมิ่นสถาบันหรือไม่ นะครับ ถ้าคุณหมิ่นสถาบัน แล้วนายพลเขาปกป้องสถาบันและเขาจะดำเนินคดีกับคุณเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือไม่มันเรียกว่าการข่มขู่ไหมคุณยังมีหน้ามาพูดเหรอครับ ผมอยากจะถามคุณคุณคุณหมิ่นสถาบันหรือเปล่าถามแค่นี้ นะถ้าคุณหมิ่นสถาบันเนี่ย แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดำเนินคดีกับคุณเนี่ยมันผิดตรงไหนครับ ถ้าสมมุติว่าคุณทำผิดนะผมไม่ทราบนะ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับนะการข่มขู่ว่าจะดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยนะนะครับกฎหมายเขียนไม่ชัดในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับนะครับเดี๋ยวผมพิมพ์ไว้เลย อ่าเดี๋ยวสักครู่นะ อ่านะครับพิมพ์ไว้เลยนะครับ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งร้อยหกสิบห้าการขู่ว่าจะใช้สิทธิ์ตามปกตินิยมไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่ดังนั้นการข่มขู่ว่าจะดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหากมีข้อเท็จจริงและมีพยานหลักฐานถือเป็นการใช้สิทธิ์ ตามกฎหมาย นะครับ นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ถามนะครับว่าคุณหมิ่นสถาบันหรือเปล่าครับ นะและท่านนายพล ท่านทำงานอะไรคุณก็น่าจะทราบนะนะครับเพราะฉะนั้น การที่เขาบอกว่าเขาจะดำเนินคดีตามกฎหมายสมมุติว่าเขาพูดตามที่คุณว่านะมันไม่ใช่การข่มขู่ครับ นะไม่ถือว่าเป็นการข่มขู่กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนนะ นะเพราะฉะนั้น คุณจะไปกลัวอะไรอ่ะถ้าคุณไม่ได้หมิ่นสถาบัน <laughs> คุณจะคุณจะกลัวอะไรล่ะครับถ้าคุณไม่ได้หมิ่นสถาบัน นะครับแต่ถ้าคุณหมิ่นสถาบันนะครับคุณก็ไม่รอด นะครับ บอกแค่นี้ นะ คุณก็ไม่รอดถ้าคุณหมิ่นนะผมไม่ทราบ นะครับคุณมีทนายนี่ทนายเก่งเลยเนี่ย เออทนายเก่งๆหลายคนเนี่ยนะ ทนายคุณโพสต์ทุกวันแขวะผมด้วย เลือกทนายผิด คิดจนทนายตายอะไรเนี่ยแขวะผมก่อนเลยนะผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวนะแขวะผมก่อนนะเลือกทนายผิดคิดจนทนายตายทนายคุณปากดีจะตายจะไปกลัวอะไรล่ะคุณก็ให้ทนายคุณช่วยเนี่ย นะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคดีนี้คุณจะรอดหรือเปล่า นะครับก็อยากจะรู้นะอยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณจะรอดไหม ผมจะติดตามนะ เนี่ยอ่านต่อของคุณยังไม่จบ ผมถอนฟ้องให้ทั้งหมดเนื่องจากถูกข่มขู่ด้วยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งมีพยานวัตถุเป็นแชทของผมกับจอจาน อ่ะโอเคก็แสดงให้เห็นว่าคุณก็ยอมรับ ในโพสต์ของคุณนะครับว่ามีพยานวัตถุ นะครับนะเป็นแชท ของคุณเองกับจอจานนะที่มีการพูดพาดพิงสถาบันใช่หรือไม่แล้วแบบนี้คุณจะรอดหรือ หึ นะก็แสดงว่าคุณกลัว เพราะว่าคุณมีพยานวัตถุ นะมีพยานว่ามีพยานหลักฐานมีพยานหลักฐานยืนยันว่าคุณได้มีการพูดจริงพูดพาดพิงสถาบันใช่หรือไม่คุณเลยกลัวเลยยอมถอนฟ้องแล้วแบบนี้คุณจะรอดหรือ นะครับ คุณจะรอดหรือครับเนี่ยเพราะคุณก็บอกเนี่ยมันมีพยานวัตถุเป็นแชทเนี่ยของคุณเองกับจอจานเนี่ย อืม จะรอดไหมเนี่ยพี่น้องว่าจะรอดไหม นะนะครับส่วนภรรยาผมฟ้องอ่าคดีมือที่สามและจบลงด้วยการได้รับค่าชดใช้หนึ่งล้านบาทจากจอจาน นะครับนะแล้วคุณก็ไปขึ้นบนเวทีว่าจ่ายมาแล้วหนึ่งแสนส่วนที่เหลือต้องเก้าแสนต้องจ่ายกูอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าแล้วคุณพูดเพื่อทั้งๆที่คุณมีส่วนร่วมหรือเปล่า ที่ทำให้จอจานถูกฟ้องเนี่ยคุณมีส่วนร่วมไหม นะและคุณได้ร่วม ชดใช้ค่าทดแทนให้กับภรรยาคุณไหม นะการที่คุณสแตมเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับจอจานเนี่ย และโดนฟ้องและจอจานต้องจ่ายหนึ่งล้านเนี่ย นะครับคุณมีส่วนร่วมต้องรับผิดไหมครับในหนึ่งล้านบาท นะแล้วคุณขึ้นเวทีคุณพูดถึงน้องว่าจ่ายมาแล้วแสนอีกเก้าอีกเก้าแสนต้องจ่ายกูหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมติดตามข่าวนะคุณต้องรับผิดชอบไหมอีกเก้าแสน นะ เพราะการที่คุณนอกใจภรรยาเนี่ย และทำให้ผู้หญิงอีกคนหนึ่งต้องถูกฟ้องเนี่ยเป็นธรรมกับเขาหรือเปล่า เป็นธรรมไหมครับพี่น้องประชาชนครับฟังดูเป็นธรรมไหม แล้วคุณยังบอกอีกเก้าแสนอะไรอ่ะนะครับต้องจ่ายคุณหรือเปล่าเป็นไงครับคุณมีส่วนร่วมไหม นะ นะครับแล้วคุณได้มีการขอโทษครอบครัวอะไรทางผู้หญิงไหม แสดงความรับผิดชอบอะไรเขาไหม ทำไปทำมาเนี่ยคุณเป็นผู้ชายที่แบบมีโลกสองใบหรือเปล่าผมไม่ทราบนะแต่ไม่รู้ว่าคุณได้รับผิดชอบอะไรไหมแล้วคุณเวทีบอกว่าจ่ายมาแล้วแสนแล้วอีกเก้าแสนต้องจ่ายกูหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้กับเขาพูดหรือเปล่านะ นะครับ เออ นะนะครับผมขอโทษแฟนเพลงทุกคนในสังคม นะครับที่ผมได้มีการทำตัวในสิ่งที่ไม่เหมาะสมลงไปและขอสัญญาว่าต่อจากนี้จะใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท เหรออืมผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะใช้ชีวิต เอ่อยังไงนะแต่ไม่รู้ว่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ย น่าสนใจนะอืมนะน่าสนใจนะว่าการคุณที่มีการพาดพิงสถาบันเนี่ย จนหวาดกลัวต้องยอมถอนฟ้องเนี่ยแสดงว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ว่าถ้ามีการกระทำความผิดจริงสมมุตินะมีพยานหลักฐานเนี่ยถ้าถามผมนะไม่น่ารอด นะครับไม่น่ารอดแล้วก็ไม่น่าปล่อยไว้ ถึงแม้ครอบครัวทางนายพลไม่เอาเรื่องนะผมว่าเดี๋ยวก็มีพวกนักร้องเต็มไปหมดอ่ะ สนธิยารออยู่จุกรู สนธิยาอยู่ไหนครับ สนธิยาอยู่ไหน สนธิยาสนธิยาเนี่ยชอบเลยล่ะ ถ้ามีคดีหมิ่นสถาบันนี่สนธิยาเนี่ย เบอร์ต้นๆเลย นะครับมันจะรอดไหมล่ะ นะครับ นะหลังจากนี้คุณจะใช้ชีวิตยังไงไม่รู้นะ เออผมขอโทษ ภรรยาครอบครัว และและขอบคุณที่ยังให้โอกาสผมในการเริ่มต้นใหม่ส่วนคุณจะเริ่มต้นที่ไหนยังไงก็เดี๋ยวคุณก็รู้เองอ่ะ นะเดี๋ยวผมปรึกษากับลูกความผมก่อน เดี๋ยวคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องไปเริ่มต้นชีวิตที่ไหนยังไง นะครับ นะทุกเรื่องอาจจะให้อภัยได้แต่เรื่องหมิ่นสถาบันเนี่ยผมว่ามันจะมีใครให้อภัยหรือเปล่าไม่รู้นะ นะผมก็พูดกลางๆนะ นะจุกรู จุกรู จุกรูนะครับ นะครับนะผมก็ไม่รู้นะ นะ นะครับผมขอโทษทุกคนจริงๆครับผมขอน้อมรับทุกความผิดที่เกิดขึ้นครับขอโทษที่ทำให้ทุกคนเดือดร้อนครับก็แล้วแต่คุณเนี่ย นี่ผมอ่านในทุกคำเลยนะ นะครับเดี๋ยวลูกความผมก็จะมานะครับก็จะคุยกันปรึกษาหารือว่า นะ จะดำเนินการยังไงกับคุณต่อไป นะอืม นะครับเนี่ยมันเป็นบทเรียนครั้งสำคัญว่าเป็นบุคคลสาธารณะ นะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อครอบครัวมีความซื่อสัตย์ต่อแฟนเพลงนะครับ นะเอ่อนะครับก็ก็แล้วแต่ไป ทุกการกระทำก็ต้องมีผลตามมานะอืมขอโทษแล้วจบหรือเปล่าผมไม่รู้นะ นะ ผมก็ได้รับมอบหมายมาก็ขอความช่วยเหลือหลังจากนี้ไปก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน นะครับนะ นะก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานนะครับ อืมนะ ว่ากันไปนะครับเอ่อนี่กี่โมงวะเนี่ยจะแปดโมงแล้วเดี๋ยวผมกินข้าวกินปลาเดี๋ยวผมจะต้องไป present งานตอนเช้า นะครับนะ เอ่อ present งานเสร็จแล้วก็ กลับมาสำนักงานนะครับหลังจากนั้นก็จะคุยกับทางคู่กรณี นะครับนะทางคู่กรณีของทางคุณแสตมป์นี่แหละ หลังจากนี้ก็จะดูนะครับว่าจะมีการ ดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับก็แล้วแต่เขาอะนะเอ่อนี่ก็พูดแค่นี้ ก็ ก่อนจะจบรายการนะครับก็ฝากไปยังศิลปินนะครับว่าเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ของเยาวชนและสังคม นะครับโดยเฉพาะการไม่ควรนอกใจภรรยา นะครับนะผมพูดกว้างๆแล้วก็เวลาทำผิดแล้วเนี่ย นะต้องมีความเป็นลูกผู้ชายผู้ชาย นะต้องมีความเป็นลูกผู้ชายนะฮะ นะครับนะไม่ใช่โยนความผิดโยนขี้ให้กับผู้หญิงทั้งๆที่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณเป็นคนสร้างเรื่องมาทั้งหมดเลย คุณต้องมีความเป็นลูกผู้ชาย นะครับผมก็เป็นทนายความให้ศิลปินหลายคนที่มีพวกเมียเยอะทั้งหลายเนี่ยนะ นะครับที่สำนักงานมีหลายคนเลยพวกเมียเยอะเนี่ย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้อง นะไอ้พวกที่ไม่ค่อยซื่อสัตย์ต่อครอบครัวอะไรเนี่ย เวลาทำผิดเนี่ยต้องยอมรับ นะครับนะเข้าใจนะ นะครับไม่ใช่โยนขี้ไปให้ผู้หญิงเขา นะหรือให้เมียมาฟ้องร้อง ผู้หญิงคนใหม่ของเรามือที่สามที่สี่นะพอได้เงินไปแล้วจ่ายบางส่วนแล้วยังมาทวงส่วนที่เหลือ ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยอย่างสมมติหนึ่งล้านบาทเนี่ยเขาจ่ายมาแล้วแสนหนึ่ง คุณมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดหรือเปล่าก็ฝากไปยังคุณแสตมป์คุณมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดไหมและอีกเก้าแสนนี่คุณยังยังจะเรียกกับเขาอีกเหรอ แล้วคุณไม่รับผิดชอบต่อต่อเขาเลยผู้หญิงอ่ะมีผู้หญิงสองคนที่คุณไปเกี่ยวข้องหรือเปล่าผมไม่รู้อะ ดูจากที่คุณคุณแถลงเนี่ย แล้วคุณไม่ต้องรับผิดชอบเลยคุณไปไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วก็ ผู้หญิงคนที่หนึ่งฟ้องผู้หญิงคนที่สองหนึ่งล้าน คุณได้ไปแสนเนี่ยคุณบอกส่วนที่เหลือต้องจ่ายเก้าแสนคุณต้องรับผิดชอบไหมแล้วคุณได้เยียวยาอะไรต่อครอบครัวแสดงความรับผิดชอบต่อครอบครัวของผู้หญิงทั้งสองคนหรือเปล่า ผมว่าไม่รู้นะ ก็ฝากไว้เนี่ยลูกผู้ชาย นะต้องมีความเป็นลูกผู้ชาย นะครับ ก็แค่นี้พอละขี้เกียจคุยแล้วใครมีปัญหาข้อกฎหมายปัญหาครอบครัวชู้สาวอะไรก็สอบถามได้ผมก็พูดแค่นี้แล้วผมก็ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรเท็จหรอกแต่ผมว่าสังคมก็ตัดสินจบแล้ว เวรกรรมมีจริง นะอืม นะแล้วก็ที่อย่างการดำเนินคดีตามกฎหมายก็เป็นไปตามพยานหลักฐานหลังจากนี้ไป คุณจะถูกดำเนินคดีหรือไม่คุณต้องคิดเอาเองแล้วกัน นะ พยานหลักฐานปรากฏชัดแล้ว ว่าคุณถอนฟ้องว่าคุณกลัวจะถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองก็แสดงว่ามันมีพยานหลักฐานใช่หรือไม่แค่นี้ นะไปก่อนแล้วจุกรู นะทุกการกระทำมีผลตามมาจุก